ได้ยินเสียงหกเสียงสากด้วยนะเจเนาะ
ค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพอกันบรรยากาศ มืดแล้วท่านผู้ชม นะครับคืนวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องมื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ผักกาดหินมา วาซาบิไทย
บาส
มันจะฉุนๆจักหน่อยพี่น้องอันนี้ผักกาดนี่
หึ่นหึ่นหึ่นมัน
ผักกาดหืนมันจะหืนมันจะฉุน
มันจะฉุน
หน่อไม้ไล่ เอาเจแล้วถอดไข่เลยตัวเนี่ย
ทอดแล้ว
ตามนั้นเจคือเสียงคอยแถมมือเนี่ย
อันอันเบิ้งเบิ้งก้างไปน้ำปลาทู ตำไปน้ำเลี้ยงไปน้ำแม่บ่เฒ่า
ตำแจ้วปลาทูได้พี่น้องเด้อมือนี่
แมนเอาน้ำใส่อยู่
แออเจแล้วแนมกลางไปน้ำ
แนมไปน้ำเลี้ยงไปน้ำสิ
แออ เออสุดสุดไล่มือนี่
ฮะลายอาย
แออ ยังยังอยู่เตาเลยเจ
เอาปลาสมตัวบ่เฒ่า
แออ
อย่าซื้อมาหลายมือหลายอย่างมันสู
โอ้ปิ่งผสมน้ำพี่น้อง นะผสม ปิ่งผสมกับแซ่บเด้อ นะผู้มักเผ็ดกับจี้ไอมักพริกดิบกัดนะเจนะ
แม่น
แออ
แต่ว่ากูบ่มักกับบ่มัก
บรรยากาศขั้วบานๆท่านผู้ชมนะครับผมแอบ ไทยเบิ่งจักหน่อยได้พี่น้องเด้อ
ว่ามาลงโปงเป
นะครับไทยเบิ่งจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมอ่าคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมครับปู่ศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อ นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับเลขเด่นเลขวิ่งปูถือว่าเดินดี นะครับปูเด่นล่างให้เลขเด่นเลขวิ่งล่างหกพี่น้อง นะครับเสียดายหกกับเจ็ดเจ็ดปูจับสามเจ็ดอยู่เตาหกปูไม่ได้จับสามหก นะครับเลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีแอบ จังไปชมไปฟังน้ำกัน แจวปะทู่
ค่ะเจ้าน้ำใส่
แอบ พี่น้องคึดอยาก ก็กินบ้างสองสามมื้อได้นะเจเนาะ
ปนกับ ปนกับอันนี้ก็แซ่บ
อ่ากับหน่อไม้ไล่ไหมพี่น้องช่วงนี้
ค่ะ
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่แซ่บอยู่เด้บ่าวเฒ่าหอม
อ่า อืม อันนี้ใส่น้ำป่ะเจ
บ่ค่ะ
เออใส่น้ำ ใส่น้ำจักหน่อยพี่น้องนะครับพอได้คุยกับข้าวเหนียว บ่บ่ต้องเอาแขนเจ นะครับ
ลวงลวง
นี่ไหม กินกับหน่อไม้ไล่พี่น้องครับผักกาด ผักกาดหินพี่น้องงามงามนะครับเจแล้วถอดไข่ถอดไข่พร้อมท่านผู้ชม
แม่น
เอานะครับท้ายให้ อ่า ได้เวลาจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เอออย่าฝ่าเบื่อบ่ได้บ่ได้ท้ายตอนกินให้เบิ่งดอกท่านผู้ชมนี่ นะครับ
พ่อปลาสนิทป่ะค่ะ
อ่าเอาครับผมนี่คำนี้พอดีพี่น้อง
อีกใช่ป่ะ แมนพ่ออุจุ
อ่าพ่อจูปนปลาทูพี่น้องนี่
แมนแล้วแล้วค่ะ
นะครับปนปลาทูปนแบบบานๆเฮาพี่น้อง นะครับอืม
คน บ้านๆใส่น้ำปลา
นี่ไหมหน่อไม้ไล่พี่น้องแถวบ้านถูกถูกเศร้าบาทพี่น้องนี่นอนหน่อยๆงามๆอ่าก็จะมี นะครับปิ้งผสมน้ำ นะครับ
แต่ว่าเบาเถาสิบ่ถนัดได้นี่ปลานี่เนาะ
ผสมมันกลางหลายพี่น้องบ่าวเฒ่าเป็นคนกินปลาและย่านกลางท่านผู้ชมเออจะระวังแน่
ระวังนิดนึง
นะครับระวังได้พี่น้องเด้อนะครับเออระวังกลางเอานะครับ จังไปชมไปฟังน้ำกันพี่น้องปู่ศรีสะเกษนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเพื่อได้เป็นแนวทางเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลขเด่นปูถือว่าเดินดีนะปูให้เจ็ดกับหก หกมาอยู่ท่านผู้ชม
พอดี
ของคู่กันนะครับท่านผู้ชม
คน
จังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่ศรีสะเกษ นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่นเลขวิ่งปูถือว่าเดินดีอยู่นะครับชุดล่างหกกับเจ็ดมาหก นะครับผมแอบ เอานะครับมาชมมาฟังกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะสามทุ่มแล้ว นะครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะพักผ่อนนะเพราะว่าดึกแล้ว นะครับมาชมมาฟังกัน กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ครับอ่า อืม ได้แล้วโนปู
ได้แล้วได้แล้ว
ครับอ่า หกมาอีกแล้วปูนะล่าง
มาอยู่แต่จับคู่หันบ่บ่ บ่บ่เข้า
บ่เขา เออปูให้หกกับเจ็ดพี่น้องเจ็ดนี่ปูจับสามเจ็ดอยู่ นะครับหกนี่ปูไปจับหกเจ็ดกับหกหนึ่งอ่า เอานะครับผม <coughs> ปู่ศรีสะเกษ ครับ หนึ่งกันยายน หกแปด
ครับ
งวดที่แล้วบ่ได้ฟังเสียงปูพี่น้องนะครับงวดที่แล้ว ปูบ่ว่าง
งวดที่แล้วติดงานศพ
<laughs> อ่า เอานะครับปู ครับ
พร้อมบ่
ครับผม
นะบนนะ
ครับ
วิ่งเก้าเม็ดเดียว
วิ่งบน เก้านะครับงวดนี้เก้าอีกมาปู
ครับ
ครับผม
แต่แต่เก้าเนี่ยจะมาได้ทุกหลัก
มาได้ทุกหลัก
อืม
อ่า
ครับ
เก้ามาได้ทุกหลักท่านผู้ชม
อ่าแต่แต่ปูจะเอาเก้าเนี่ยไว้หลักร้อยนะ
ครับผม
อืม อ่านะสามตัวเก้าแปดหก
เก้าแปดหก
แล้วก็เก้าแปด
ครับ
แปดหก
เก้าแปดแปดหก
หกเก้า
หกเก้า
หกเก้าตัวเน้น
หกเก้าตัวเน้น ครับ
ครับ ทีทีนี้ล่าง
ครับ
ล่างเด่นแปด จับคู่
ล่าง วิ่งล่างแปด
อ่า ล่างเด่นแปด
ครับปู
จับคู่ แปดสองแปดหก
ครับ แปดสองแปดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดห้าแปดหนึ่ง
แปดห้าแปดหนึ่ง ครับ
วงกลมไปที่แปดเก้ากับแปดหนึ่ง
วงกลมที่แปดเก้ากับแปดหนึ่งอ่า
ครับ
สองคู่นี้
สองคู่นี้
ครับผมอ่า ชุดล่างวิ่งแปดเม็ดเดียว
ครับ
บนเก้าเม็ดเดียวนะปูเนาะอ่า
ครับ
เก้านี่มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันมาปู
แมน
อ่าปูให้ชุดสามตัวเก้าแปดหก อ่า อืม สองตัวเน้นหกเก้า
สองตัวเน้นหกเก้า
บ่เป็นบ่เป็นเก้าบ่เป็นแปดหกเก้าบ่ปูแต่ว่าเป็นเก้าแปดหก
เก้าแปดหก
อ่าท่านผู้ชมปูจับให้ตามนี้อืม
ครับ
ครับ เน้นที่หกเก้า
เน้นที่หกเก้า
ครับ
เดียวบน
อ่า ครับผม
อ่าล่างล่างจะเน้น แปดเก้าแปดหนึ่งสองคู่
ครับ อ่า นะครับหกคู่นะครับวิ่งล่างแปด แปดสองแปดหกแปดเก้าแปดห้าแปดหนึ่งนะครับเน้นที่แปดเก้ากับแปดหนึ่ง หาลอตเตอรี่ไว้เลยหาลอตเตอรี่ไว้เล่นมาปู
ครับ หาไว้โลด
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม นะครับผมมาเบิ่งมาชมกันนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับปู่ศรีสะเกษนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นล่างปูถือว่าแม่นอยู่ครับ หกกับเจ็ดนะครับปูให้จับให้สามเจ็ดแปดเจ็ดทาหกนะครับปูจับให้ อ่า สามหก กับแปดหกนี่เข่าอยู่ที่พี่น้องนะครับแต่ว่าปูไปจับหกเจ็ดกับหกหนึ่งบ่ได้เอาสามมามาติดหกแต่ว่าสามนี่ปูไปติดเจ็ดอยู่ นะครับจับคู่ไม่เข้านะครับผมอ่า เอานะครับ ปู่ศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเลขเด่นเลขวิ่งบนเก้านะปูเนาะ อ่า
ครับ
สามตัวเก้าแปดหกได้พี่น้องเด้อเก้านี่ปูว่าได้มาได้ทั้งหลักเก้าหลักสิบหลักหน่วยสลับกันเอา นะครับจะหกแปดเก้าหรือแปด แปดเก้าหกได้หมดพี่น้อง นะครับแต่ว่าที่ปูเน้นให้คือเก้าแปดหก นะแปดหกเก้าแปดหกเก้านะปูเน้นที่หกเก้าท่านผู้ชม นะครับวิ่งล่างเด่นที่แปดนะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างแปด นะครับแปดสอง แปดหก แปดเก้า แปดห้า แปดหนึ่ง นะครับเน้นให้สองคู่แปดเก้ากับแปดหนึ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับชุดบนสามตัวเข้ากับหาลอตเตอรี่ไว้ได้ได้พี่น้องเด้อนะครับเก้าแปดหกคือปูว่าให้สลับเอานี่นี่เก้ามาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับเพื่อได้เลขท้ายสามตัวนะครับหรือรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะอ่าปู่ศรีสะเกษบ่มักบ่ชอบเบิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอ่าบ่มักบ่ชอบเบิ้งไว้ก่อน นะครับอ่างวดนี้ได้ฟังได้ฟังจากปากปูท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาปูติดตุละอ่า แคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษ ครับผม ชุดล่าง ชุดล่างมั่นใจที่แปดป่ะปู
แมน
อ่า ชุดบนมั่นใจที่เก้า
มั่นใจที่เก้า
อ่าแล้วก็ชุดล่างชุดบนชนกันพี่น้องคือแปดหกกับเก้าแปดนะครับชนกันที่แปดหกกับเก้าแปด ชุดล่างชุดบน
ชุดล่างเนี่ย ชุดล่างเนี่ยไอให้เน้นๆไปที่แปดหนึ่งเด้อ
เน้นไปที่แปดหนึ่ง
อ่าเน้นๆไปที่แปดหนึ่งมากกว่า
ครับ อ่าเน้นไปที่แปดหนึ่งได้พี่น้องปูว่านะหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะครับแปดเก้ากับแปดหนึ่งกับตัวน้ำบปู
บ่ต้องกลับ
อ่าเน้นตรงๆท่านผู้ชม
ครับ
อ่าเอานะครับผมเป็นยังไงปูฝนตกบ่
ตกปล่อยๆตกแป๊บเดียวก็หยุด
ครับ
พอมันเปียกดินเฉยๆเนี่ยแหละ
อ่า นะครับช่วงช่วงนี้
แต่โน่น มันไปตกอยู่ที่สังขะนะ
ครับ
ตกแรง
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนปูสักหน่อยครับผม กราบนมัสการครับปู
อ่า อ่าเจริญพ
ครับกราบขอบคุณขอบคุณปู่สกิจศรีสะเกษครับผมสาธุครับ
ร
อ่ะนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปู่ศรีสะเกษนะครับผม อ่ากราบขอบคุณขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผม ที่เปิดให้แนวทางมาได้พี่น้องเด้อ นะเป็นแนวทางเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันท่านผู้ชม นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจคือบ่าวเฒ่าว่า จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน นะครับอ่า งวดเข่าก็มีงวดหลุดก็มีนะทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูไม่มีใครรู้นะพี่น้องนะว่าจะออกตัวไหนนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับผมขอให้ทุกท่านนะผมสุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหละกันทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ